เด่นสิบบน สูตรที่สอง จากทั้งหมดมีอยู่ห้าสูตร ใครจะจับชนก็ได้ หรือจะเลือกเดี่ยวสักสองสูตรก็ไม่เป็นไรครับ เพราะว่า ทุกกลยุทธ์สามารถที่จะนำมาปรับใช้ได้ ถ้าอยากจะสมัครเป็นสมาชิกก็แอดไลน์ รายปีเท่านั้นนะครับรับรายปี รายปีนี่ก็จากที่แบงค์เทาเก้าใบ ลดเหลือ ห้าใบครับ รายปีนะครับ แอดไลน์มา ไลน์อยู่ใต้คลิปวิดีโอนะครับเศรษฐีพันล้านหนึ่งสามตัวนะครับ แอดไลน์มาได้ แต่ว่าอย่าหวังว่ามันจะเข้าทุกงวดนะครับ เป็นการสนับสนุนกัน แต่จะได้เลขฟันธงตัวเดียวชุดเดียวงวดที่หนึ่ง สองสี่หกศูนย์หนึ่ง ออกห้าหกสาม มันจะไม่ถูกทุกงวดแต่ว่ามันเกือบ ที่จะทุกงวดนะครับปักหลักเด่นนะบางครั้งอาจารย์จับคู่ผิดเท่านั้น บางครั้งจับถูก ก็ได้ชุดเดียว คุ้มค่ามหาศาลงวดที่สอง หกแปดศูนย์สี่ห้าออกหกแปดเจ็ด มาแปดหลักสิบ งวดที่สาม สี่หกแปดสองสาม ออกสองสองเจ็ด มาสองนะ งวดที่สี่ สี่หกแปดสองสาม ออกสามแปดแปดงวดที่ห้า สองสี่หกศูนย์หนึ่ง ออกสามศูนย์เก้า ศูนย์หลักสิบ งวดที่หก ห้าเจ็ดเก้าสามสี่ ออกสามห้าสอง ห้าหลักสิบถูกต้องนะครับ งวดที่เจ็ด เก้าหนึ่งสามเจ็ดแปดออกสามเก้าสอง งวดที่แปด สองสี่หกศูนย์หนึ่ง ออกสองสี่หก มาสี่นะ งวดที่เก้า สามห้าเจ็ดหนึ่งสอง ออกสามสองสี่ งวดที่สิบ หกแปดศูนย์สี่ห้า ออกแปดห้าสองมาห้า วันที่สิบเอ็ด เจ็ดเก้าหนึ่งห้าหก หกแปดหกห้า หกหลักสิบถูกต้องนะ สิบสอง สามห้าเจ็ดหนึ่งสอง หกสามห้าหก มาห้า สิบสาม ศูนย์สองสี่แปดเก้า หกหกสี่หก สิบสี่ แปดศูนย์สองหกเจ็ด หกเก้าเจ็ดแปด มาเจ็ด สิบห้า เจ็ดเก้าหนึ่งห้าหกออกหกเก้าหก วันที่สิบหก เจ็ดเก้าหนึ่งห้าหก ออกแปดเก้าแปด มาเก้า สิบเจ็ด ห้าเจ็ดเก้าสามสี่ ออกหนึ่งสี่ห้า มาสี่ สิบแปด เจ็ดเก้าหนึ่งห้าหก หกสองห้าสอง สิบเก้า ห้าเจ็ดเก้าสามสี่ หกแปดเก้าห้า วันที่ยี่สิบแปด ศูนย์สองหกเจ็ด มาศูนย์ ยี่สิบเอ็ด แปดศูนย์สองหกเจ็ด หกเก้าเจ็ดสอง มาเจ็ด ยี่สิบสอง สี่หกแปดสองสาม หกหกสองเก้า มาสองครับ ยี่สิบสาม เก้าหนึ่งสามเจ็ดแปดหลักสิบบน เก้าหนึ่งสามเจ็ดแปด งวดวันที่สิบหกกุมภาหกเก้า โอเคครับรอชนอีกสามสูตรหรือไม่ต้องชน คัดเดียวๆแต่ ดูให้ครบห้าสูตรนะ แล้วก็จะมองเห็น สัจธรรม ทำไม่ทำก็มาว่ากันอีกที เก้าหนึ่งสามเจ็ดแปด หลักสิบบนงวดวันที่สิบหกกุมภาพันธ์หกเก้า